ไปถางหญ้าก่อนนะมื้อนี้ มาเด้อครับ ถางหญ้า ขั้นแรกเฮาก็ต้องทดสอบบักจกว่าเข้าหรือบ่เข้า
บักจกเหี้ยนอีกต่างหาก
ปะ พร้อมครับ ฮกเอาเหลือครับ ต้องจัดได้จักหน่อยครับ ด้นๆ ถางเทื่อหนึ่ง ถางแล้วก็มาเสียหญ้าบักพริกจักหน่อย บะ อันนี้ฮ้องนากา ฮ้องเฮ็ดหยังน้อ จับต้มซะบ่
No.
พรวนแล้วก็ฟ้าวเป็นหน่วยเด้อ สิได้เอามาตำส้ม มีท่าสโลว์เด็ดหญ้านำครับผม อันนี้ว่านหางจระเข้ เอ้ย ว่านหางจระเข้ เอ้อ บ่แม่น ว่านหางจระเข้ครับ นี่ก็ปลูกไว้เป็นปีแล้วครับ เทิงโศก เทิงหลก บักจกบ่ต้อง มือเจ้าของนี่แหละครับ ด้านนี้ครับพี่น้อง ด้านนี้ บักบวบครับ บักบวบสามเหลี่ยม เอ้ย บ่แม่นครับ บักบวบเหลี่ยมครับ ปลูกบ่ทันได้พอเดือน แต่ว่าเห็นหน่วยแล้วครับ ด้านนี้เขาเอิ้นบักแข้ง ภาษาไทยเอิ้นบักเขือพวง
ว้าว
มาทางนี้ลูกโดด บ่โสดเด้ครับ หลายหน่วยอยู่ครับ บ่ใส่วัตถุกันเสีย เอ้ย บ่แม่นครับ บ่ใส่ยาฆ่า เอ้ย บ่แม่นครับ บ่ได้ฉีดยานะครับ เขียวๆ อ่อนต้อน ก็ย้อนเป็นบักฮุ่งนี่ล่ะพี่น้อง มีท่าสโลว์พร้อมครับ จวด มาส่องทางนี้นะครับ อันนี้บักฮุ่งฮอลแลนด์ บ่แม่น เมื่อกี้บักฮุ่งตำส้มครับ นี่บักฮุ่งฮอลแลนด์ครับ ดกอยู่ครับ ถัดมาด้านนี้ยาวๆ นี่ก็บักฮุ่งคือกันครับ ตำส้มคือกันครับ แต่คนละพันธุ์ ถัดมาคือดอกสว่างนะครับ หรือดอกบักฮุ่งนั่นครับพี่น้องครับ ลองมาอีกฝั่งหนึ่ง ดอกอัญชันครับ แมงกำลังมาตอมนะครับ พึบ เข้าไปในฮูดอกไม้แล้วพี่น้อง วนมาด้านนี้เป็นต้นบักเงกนะครับ โอ้ย บ่แม่นครับ ต้นบักกอกครับ บักกอกใหญ่ไว้ตำส้มครับ ยอดกำลังงามเลยพี่น้อง พุ้นนะ นี่ก็คือหลังบ้าน teera พล คนบ้านนอกนะครับ ที่ปืด บ่แม่นปืดครับ ปลูกครับ ปลูกผักสวนครัว พอได้กินนะครับ อันใดพอซื้อก็จั่งซื้อ อันใดบ่พอซื้อก็ปลูกไว้เองก็สบายใจนะครับผม
สบายใจนะครับผม
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อพี่น้องสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของ teera พล คนบ้านนอกนะครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ